สวัสดีครับผมโน๊ต บีพี แล้ววันนี้อยู่กับเกม Genshin Impact เช่นเคย วันนี้เป็นวันที่2ครับสำหรับกิจกรรมร้านสินค้าหายากนะครับ ซึ่งวันที่2เนี่ย Liben ย้ายจุดจริงๆด้วยนะครับ
언제처럼 커 질 수 있 을
เมื่อวานอยู่ในเมืองใช่ไหมวันนี้ย้ายมาตรง Springvale ให้ดูตรงกังหันเป็นหลักนะเฉียงมาข้างล่างนี้ใกล้ๆกับตะกร้าผัก คุณเองเหรอต้องการอะไรงั้นเหรอวันนี้มีธุรกิจอะไรให้ฉันทำล่ะ สิ่งที่ฉันต้องการในวันนี้คือของพวกนี้ เธอต้องการพายโคนอย่างนั้นเหรอคุณ Liben ฉันมีตั้ง100กว่าอันน่ะ เรามาดูว่าพอทำวันที่2เสร็จปุ๊บเนี่ยมันจะเปิดได้กี่กล่อง มันจะสะสมกล่องเปิดทีเดียวได้จริงไหม1 2 3 4 5 6 7มันมีอยู่7กล่องนะจำนวนการเปิดที่เหลือมี2ครั้ง ซึ่งเมื่อวานผมยังไม่ได้เปิด นั่นก็หมายความว่าเราจะเอาเก็บไปเปิดวันสุดท้ายก็ได้ทีเดียวเลยก็ได้ แต่อย่าลืมว่าวันสุดท้ายของกิจกรรมเนี่ยต้องหา Liben ให้เจอด้วยนะ ถ้าหาไม่เจอก็ไม่ได้แลกอะที่สะสมมาก็ไม่ได้แลกอะเปิดสักอันดูสิมันจะได้อะไร ผมชอบน้ำแข็ง เฮ้อนี่นะกำลังหาอยู่พอดีเลย สมุด up skill ขี้เกียจลงดัน อยากได้ระดับ3ดาวอ่ะ มัน craft ได้ก็จริงแต่มันใช้แบบ2ดาวเยอะมากอ่ะ ลองสุ่มอีกสักอันสิ พืชพืชพืช ปิงอ๋อได้เงิน 20,000 ก็ไม่เลวนะ ขอบคุณมากคุณ Liben ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด sub เป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ และอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ